ไปเลยไปอีกไปอีก
ยืนหน้าหรือหลังดี
อยู่ตรงกลางนั่นแหละ
นี่เหรอ
โน่น
ไม่ไม่ถ่ายเลย เดี๋ยวผมถ่าย
เอามาแมทธิวมา แมทธิวเร็ว เร็วแมท
ไม่ไม่ไป เดี๋ยว
ไปอยู่นะนะ นับนะ หนึ่งสอง โอเค ระวังระวังร่วง
No, no, no ค่อยๆค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นขึ้นได้ค่อยๆค่อย
เมื่อกี้เห็นคน
ๆนี่เราเดินรอบๆได้ นี่นี่ไปทางนี้ทางนี้
นึกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คือตี
อืม คืออะไรนะกูแบงค์คืออะไรนะ
คือ bad guy
อุ้ยทำไมเป็นงั้นนะ
หนูนึกว่า going คือ bad guy
แบงค์เป็น bad guy เหรอ
อ่ะฮะ
อิว
หนูนึกว่า going คือ bad guy
Treasure อยู่ไหนแมทธิว
No, I believe คุณแบงค์ with those mysterious eyes.
มันมีจริงๆ ที่นี่เขามีจริง
ไม่หนูไม่ believe คุณแบงค์
ไม่ believe เหรอ
อ่ะฮะ
ทำไมล่ะ Why
I don't believe you.
Why you don't believe me?
I don't believe you with those eyes.
เอากลับก่อนดีๆก่อน
I don't believe you with those mysterious eyes.
<laughs>
เขาบอก no sleeping.
ใช่แล้วเขาห้ามขึ้นไป
สวยจัง
ดูสิ ถ้าระวังนะระวังตกนะจับมือกูแบงค์ดีกว่า จับไหม
นี่จะขึ้นไปตรงนั้น
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นเรามาเดินรอบหนึ่งรอบโอเค
ฉันจะได้
เดินรอทุกคนด้วย ดูสิตรงนู้นอะไรมีงูเปล่านั่นน่ะ รูปปั้นงูเปล่านู่นใหญ่ๆตรงนู้นนะ รูปปั้น snake โอ้ยใหญ่มากเลยแมทธิว
หนูไม่เห็น
น่าตรงกลางอ่ะ
ในกลาง
ปั้น snake อะ
ในกลาง
in the middle อ่ะ
หนูไม่เห็น
ไม่เห็นหนัง snake ไง
มันจะหล่น หนูกลัวเราจะหล่น แล้วก็ตาย
ไหนดูซิทุกคนมายังทุกคนขึ้นมายัง
มันจะตายไหม
No no มาจับมือกูแบงค์หรอ
แม่จะขึ้นไปแล้ว
โอ้ เสียกงอาม่า
Everybody, come up!
<laughs> จับด้วยนะ จับด้วย จับดีๆจับดีๆเดี๋ยวหล่นนะ Thank you.
Careful นะ
เดี๋ยวตกลงไป
อากงอามา เตียโย เตียโย
นี่มาดูที่เก็บสมบัติ นี่ ข้างใต้นี้เคยมีสมบัติเก็บอยู่
ขอเข้าไป
แต่เขาขุดออกไป
แม่จะเข้าไป
ไม่ได้แล้วเขาไม่ให้เข้าแล้ว ในนี้เคยมีสมบัติอยู่เห็นเปล่าข้างล่างมีไฟมีห้องอยู่
เขาไม่ให้เข้าเพราะมันมี monster แล้วหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าจะไม่รู้